สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีกันอีกรอบเนาะค่ะ มื้อหนึ่งก็ถ่ายหลายๆ รอบ <laughs> พี่น้องเอ้ย ยามว่างก็ได้ โอ้ย พี่น้อง ข้อยเฮ็ดอันถั่วลันเตาที่ข้อยเว้าสู่ฟัง มันบ่เป็นเด้อค่ะ มันขึ้นอยู่ แต่ว่าเม็ดมันเน่า ข้อยก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นหรือมันสิตาย หรือมันสิจั่งใด ข้อยก็บ่รู้นะคะ เนี่ย ต้นมันขึ้น แต่บ่รู้ว่ามันสิจั่งใด แต่ว่าเม็ดมันหั้นเน่าแล้ว ขึ้นราแล้วเม็ดน่ะ ข้อยสิถิ่ม ข้อยก็อยากฮู้อยากเห็น ว่ามันสิเป็นหรือมันสิตาย ข้อยต้มอันนี้ให้ คลิปว่างหั้นข้อยต้มไปแล้ว อันนี้ข้อยมาต้มอีกรอบสอง ตอนแรกข้อยว่าข้อยสิเอาไปปั่นเฮ็ดน้ำใบยานาง ผักยาเอ็นยืดเนาะค่ะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือผักกาดน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยไปเก็บมานะ ข้อยต้มแล้วข้อยชิมเบิ่งว่างหั้นนี่ ข้อยว่ามันแซ่บดี รสชาติมันก็เหมือนผักโขมลวกนั่นแหละ ถ้ากินสดๆ รสชาติเหมือนอันนี้พี่น้อง รสชาติเหมือนเห็ดโขม เอ้ย เหมือนเห็ดโขมพะนะ รสชาติเหมือนเห็ดเพาะ ถ้ากินสดๆ นะ ถ้าต้มแล้วรสชาติก็จะออกเหมือนผักโขมเนาะ อันนี้คือต้มรอบสอง ต้มไปว่างหั้นนี่ สวัสดีทุกคนเลยค่ะเด้อ สวัสดีมื้อ ถ่ายไว้พี่น้องเอ้ย ยามข้อยว่างข้อยถ่าย อยากให้พี่น้องได้เห็นนำ ยามว่างก็เอามาโหลด ยามเน็ตแล่นดีๆ ก็เอามาโหลดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ต้มกินน้ำแล้ว ไอ้พวกใบผักที่มันเหลือก็เอาไว้กินป่นเนาะค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้ที่ข่อยต้มแล้ว ข่อยสิมาชิมให้เบิ่ง น้ำพริกปลาป่น ถ้วยเก่า จะชิมให้เบิ่ง ว่ามันแซ่บออกรสชาติแบบใด พอเฮาต้ม รสมันจะออกขมหน่อยๆ รสออกขมนิดๆ ถ้าเฮากินสด รสชาติจะออกเหมือนเห็ดเผาะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ น้ำที่ต้มนี่ก็เอาไว้กินได้ เป็นน้ำสมุนไพร ใบที่ต้มก็เอาไปจ้ำแจ่ว พี่น้อง สรรพคุณ ซิม ข่อยถ่ายไปแล้วว่างหั้น แต่ว่าข่อยหันคลิปไปคนละด้าน หันกล้อง หันหน้ากล้องไปคนละด้าน มันบ่เห็นข่อยนะ ต้มซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากดัดแปลงใส่น้ำตาลใส่หยังก็ใส่ใบเตย ใส่น้ำตาลก็ใส่ไปเนาะค่ะ แล้วแต่คนมัก ข่อยต้มซื่อๆ นี่แหละ กลิ่นออกขมหน่อยๆ เป็นกลิ่นยานะคะ มันก็โอเคนะพี่น้อง ออกฮ้อนท้องวูบวาบเลย ดี ได้กินน้ำอุ่น เหมือนยาต้มอะ ยาหม้อ ยาต้มโบราณน่ะนะพี่น้อง รสชาติออกขมหน่อยๆ ตอนแรกข่อยว่าสิเอามาปั่นเฮ็ดน้ำยานาง ข่อยบ่ปั่นละ ต้มให้มันได้น้ำ เดี๋ยวไปเก็บรอบสองค่อยมาเฮ็ด มันก็แซ่บดีเด้อล่ะพี่น้อง ข่อยมักกินขม ข่อยมักกินขมหน่อยๆ นะ มันก็แซ่บดีเด้อล่ะ แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง ข้อยมักกินผัก ขมหน่อยๆ สะเดาแฮงมัก แซ่บ แซ่บข้อยนะ ข้อยบ่รู้ผู้อื่นแซ่บแบบใด กินสดก็กินได้ แต่ต้มกินข้อยว่าแซ่บกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปลงให้พี่น้องทางเฟซบุ๊กได้เบิ่งนำ ผู้ลางคนมักกินสมุนไพรคือข้อยเนาะ นี่พี่น้อง พอแล้วล่ะ ข้อยย้านน้ำมันสิแห้ง โอ้ย หอม หอมออกสมุนไพร กินสดรสชาติเหมือนเห็ดเผาะ พอต้มออกมาแล้วออกขมแหน่จักหน่อย รสชาติเปลี่ยนพอเราต้ม เห็นบ่ สีของผัก นี่แหละคือประโยชน์อย่างดี เดี๋ยวข้อยจะเอารูปลงให้พี่น้องทางเฟซบุ๊กข้อยเบิ่งนะคะ ผู้เพิ่นสนใจเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นมักแบบสมุนไพรแบบผักป่าธรรมชาติ เพราะว่าหลายๆ คนบอกว่ามาติดตามข้อยได้ประโยชน์หลายๆ อย่าง ได้ความรู้รอบตัวนำ เพิ่นว่าภูมิใจนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนค่ะ ขอบคุณที่มัก ขอบคุณที่ชมกันเนาะค่ะ ข้อยก็นำเสนอเรื่องราวอีหยังที่มันเป็นประสบการณ์ของข้อยที่ข้อยว่าหั่นล่ะพี่น้อง ขอบพระคุณที่มักเนาะค่ะเนาะ ถามว่าเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปออกมา เฮ็ดนู่นนี่นั่นแต่ละอย่างออกมานี่ ข้อยได้อีหยังบ่ ข้อยได้ค่ะ ข้อยได้ความสุข ข้อยได้พี่น้อง ข้อยได้หลายหลายคนเข้ามารู้จักข้อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละคือความสุขของข้อยที่ข้อยได้มานะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ ที่มักแล้วก็สนใจแล้วก็เอ็นดูในตัวข้อยเนาะค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวข้อยจะถ่ายรูปลงเฟซให้พี่น้องทางเฟซบุ๊กข้อยได้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบนี้ ต้มแบบนี้ แล้วเอามากินกันได้เนาะค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย